มันยับมาก เออ
ตัวใดน้อตายาทะเบียนอันใดน้อทะเบียนรถบ่
ทะเบียนรถบ่
ทะเบียนรถ
อยู่หันละลูกอยู่หันละ
มีเลขหยังแน่น้อยายน้อบ่ฮู้จักน้อนี่น้อ
มันปึกเนาะ ลูกหลานมันปึกมันบ่ฮู้
บ่ปึกดอก หันละอยู่หันละลูก มันหยับมาอีกนะ มือ
ลางหรือเทิงน่ะ
มือเช้านี่ยายบอกแล้ว
มันมีจักโต
ให้แล้ว ทางนา บัดนี้มันก็หยับมาอีกเด้อลูกเด้อ
ทะเบียนรถนั่ง ทะเบียนรถนั่ง เพื่อนอาชีพ
ขยับมาทางหลังบ่บัดนี้
หยับมาอีก มันมีตัวหยังแน่ลูกเบิ่งบ่
จักยังก็สองแปดบ่สองแปด
มี
ห้าห้าบ่
ก็จับใส่กันลูก
ตัวสองปล่อยทิมบ่ เอามาข้างหลังบ่
เอาหยับมาอีก
หือ
เอาหยับมาอีกเด้อ
สองแปดห้าห้าบ่
อ่า สองแปดห้าห้า
นั่นละเอาหยับมาอีก
แม่นตัวนี้บ่ยายตัว สองแปดห้าห้าบ่ยายมี
แม่นอยู่เด้ออีหล่ะ แม่นอยู่เด้
อืมงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี่เนาะ
สิไปนี่ล่ะล่ะเอ้ย
ไหนล่างอ่ะตัวใดล่างตัวใดบนมัน
อยู่หันละลูกเอ้ย
บอกเป็นตัวเลขนี่นะยาย ลูกหลานปึก อยู่หันอยู่หันอยู่ได้
ยับมาอีกตัวหนึ่งแหม
เอา เอาสามละสี่ล้านอย่างนั้นตัวหนึ่ง
มันมีตัวหยังเนี่ยล่ะลูกเขียนมาว่ะ
สองแปดห้าห้า แม่นบ่
เอ๊ะ
สองเก้าห้าห้า
ได้เบิ่งแล้วบ่
โอ้
สองเก้าห้าห้าหรือสองแปดห้าห้า
หูกูไปฟัง
ยับมาอีก
นั่นเรียกอะไร
บัดนี้
หกหกบ่
ยับมาอีกมันมี
อยู่เฉยอยู่เฉย
มันมีทั้งเทิงกับทั้งไตเด้อลูกเด้อ
อืมทั้งเทิงกับทั้งใต้
เป็นทางใต้
แม่น
ทางใต้อีหยัง
นั่นละอยู่ มื้อเช้ายายให้แล้ว บัดนี้มันก็สิยับมาอีกเด้อ ยับมาอีกมันสิยับมาอีก
แปดห้าห้า
ยับมาอีกอยู่หันอยู่หันละ แล้วก็
ทำนี้อีกแต่ทางใด
ตัวใดน้อยาย
ยายมาจับเบิ้งตัวใดล่ะมาซี่เบิ้ง
อยู่ในอยู่ในอันหลักใหญ่ๆแหมลูก
ข้างใดน้อหลักใหญ่ๆนี่
นั่นทางหน้าทางหน้า
ทางหน้า
แม่น
ทั้งทางล่าง
มันจับใส่กันเด้อลูกเด้ออยู่หั่นน่ะมันมีจับใส่กันนั่นอยู่หั่นล่ะอยู่นั่น
ทางหน้า
แม่นอยู่หั่นล่ะ
สองศูนย์เจ็ดเก้า
อยู่นั่นล่ะ
อืม
อยู่ทางไหนบัดนี้ครับ
สองศูนย์เจ็ดเก้าสองเจ็ด ตัวใดน้อน้อ
อยู่พุ่น
มาซี้แหน่มาซี้ให้เบิ่งแหน่ยายเอ้ย
อยู่พุ่นล่ะล่ะ
ลูกหลานปึกหลาย
แล้วก็กระเดียจอนักเรียน
อยู่หั่น
ให้งอนน้ำแข็งพอ
เขียนให้ลูกหลานได้บ่ยาย
อย่าลืมเด้อลูกเด้อ
เขียนให้แน่
เออเรือนักเรียนพอ
โอ้โหย
ยายก็เขียนหนังสือบ่ออกดอกลูก
เออนะ
ยายเขียนหนังสือบ่ออก
ไหนสิหูอีสันมันมีหลายโตโพดนี่
นั่นน่ะอยู่หั่นน่ะ
มาซี้บอกแหน่ยาย
มันมันมันมีอั่นมันมีอั่นมันมีจั่งซี้แหมลูกจั่งซี้แหม
ตัวเจ็ด
แม่น
เจ็ดกับหยังน้อยาย
ก็ละมัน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 เป็นจั่งซี้
อืม เจ็ดหยังน้อนี่เจ็ดเก้า
แม่น
โอ้ เจ็ดเก้า
มันมีจั่งซี้นำเด้อ
ศูนย์ โอ้ เจ็ดเก้าศูนย์บ่
ศูนย์เจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้าศูนย์
ตัวใดน้อยายบอก
ตัวกลางๆสองอันนั่นแหม
สวย
ยายยกมือบอกแหน่นะ มันเป็นมีตัวใดแหน่
แปดห้า
ตัวกลางๆสองอันนั่นน่ะ
กลางสองตัวแปดห้า
ตรงกลางสองอัน
ก็สองแปดห้าห้าไง มันก็แปดห้าไง
สองแปดห้าห้าหรือแปดห้า
สองกลางๆสองอันแหมลูก
มาแล้ว
แปดห้า
แปดห้าติดของจันยาแล้ว
แปดห้าทะเบียนรถสองแปดห้าห้า
เออแปดห้าแล้วตัวกลางเออ
แปดห้าเนาะ
มแปดห้ามแปดห้า
ให้มาเก้าเจ็ดเก้าหนึ่ง
แปดห้ากับเจ็ดเก้าศูนย์ซ้ำนี่บ่ยาย
นั่นล่ะลูก
ว่าแปดห้า
อืม เป็นวันงวดวันที่หนึ่งเนาะยายเนาะ ที่หนึ่งพฤศจิกา
แม่น งวด
เก้าหนึ่งเก้าศูนย์
มันสิมานี่ล่ะลูก
ถืกสามตัวเด้อยายเด้อยายมีมาบอกบ่ให้ไปเอาหม้องอื่นว่าซั่นว่าให้เอาอยู่ในนี่
ว่าให้ไปเอามืออื่น
เอาอยู่ในหลักกิโล มื้อเช้าเพิ่นสตาร์ทรถบ่ติดเด
บัวบ่ติด
เขาบ่ให้ไป
ตัดสองสามเทือบ่ติด
อืม
ตัดบัดนี้งัดหายเลยว่าอุ้ยบ่ต้องตัดดอกมันหมดไฟแล้ว บัดนี้ย่างไปย่างมาจังไดมาสตาร์ทบึ้น <laughs> เออเวลาแล้วเลยนั่น
ไม่กิโซลหมดกล่องเนาเลยที เอ๊ะ คือบนทายโด
เป็นหยัง
เอาให้ได้เด้อเอาให้ได้เด้อลูกเด้อ เอาให้ได้เด้อ
จ้า ให้แต่ตรงๆเด้อยายเด้อ ตรงๆสามตัว
เอาให้ได้เอาให้ได้ เอาให้ได้
ยายไปกองสลากไปดึงตัวเลขไว้ให้แหน่เด้อยายเด้อ ให้ได้สามตัวตรงๆเลยเด้อยาย
ไปฮู้ไปฮู้ จ๋าเข้าไป
อืม ตาก็ไป ตาและตาจันบ่ไป ตาจันหรือตาเซ
ก็คือ
ตาเซ
มาก็ถึงจะจังเฝ้า เฝ้าลูกมือ
อืม ตาจันเฝ้าอยู่นี้
ก็คือก็ใกล้ไป
อืม
จะจังเฝ้าลูกมือ
โอ้ คือ สิอยากเคี้ยวหลายเนาะ เคี้ยวงับงับงับโลด
ใส่กระปุก น้ำลายมัน
พี่อะไรคือใจที่ ของ
อืม
ใหญ่ที่เฮ้ยที่ ที่ก็ต้องไปเฮ้ย ทำไมจะจ้าเลย แล้วใส่ถุงเลย
โอ้ย ยายมีหิวหมาก ยายมีอยากเคี้ยวหมาก
ไป อ๋อกระป๋อง
ถูกสามตัวตรงๆยายมีอยากได้หยังน้อ ยายมีอยากกินหยังบ่น้อนี่น้อคันได้สามตัวตรงๆนี่
เออทำบุญเท่าไหร่ลูกเอ้ย อืม
อืม ให้ไปทำบุญ
เอามาทำบุญแล้วมีหยังก็เอามา อืม เอามาทำบุญเอามาเฮ็ด สร้างเอามาเฮ็ดนี่ล่ะลูกเอ้ย อืมทำบุญต่อบุญล่ะลูก
ได้สามตัวมาเฮ็ดบุญเนาะค่ะเนาะ ขอโชคกับตาจันตาเซเนาะค่ะยายมีเนาะค่ะให้โชคให้ลาภ อ่างวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาเนาะค่ะ
โอ้ยยายก็อยากฟ้อนม่วนๆล่ะลูกเอ้ย
โอ้ยยายอยากฟ้อน
อยากฟ้อนม่วนๆ
โอ้ยยายอยากฟ้อน เปิดเพลงให้ยายฟ้อนบ่
อยากฟ้อนม่วนๆ กลองยาวก็ได้ฟ้อนแล้ว
กลองยาวก็ได้ฟ้อนแล้วยายอยาก
ฟ้อนม่วนๆ
อืมยายอยากฟ้อนม่วนๆอยากฟ้อนเดี๋ยวนี้บ่ยาย หรือว่าจั่งใด
ถ้าพูดแล้วได้โชคได้ลาภกันพุ่นล่ะลูกเอ้ย
อืมได้โชคได้ลาภก่อนเนาะ ให้ถูกสามตัวตรงๆก่อนค่อยสิได้ฟ้อน เจ็ดเก้าศูนย์นี่สามตัวตรงๆเด้อยายเอ้ย ยายเหยียบไว้ให้แหน่เด้อยาย โอ้
อืม